แคโร เรเชล และมีอากำลังมองหาวิธีลดน้ำหนักก่อนถึงฤดูร้อน พวกเธอลงสมัครเข้ายิมและไปออกกำลังกายทุกวัน แต่ปัญหาคือมีคนหนึ่งที่กำลังตกอยู่ในอันตรายร้ายแรงแต่กลับไม่รู้ตัวอะไรเลย ลองดูภาพนี้สิ คุณเดาได้ไหมว่าคนที่ชีวิตกำลังมีความเสี่ยงคือคนไหน แคโรที่อยู่ทางซ้ายกำลังทรงตัวบนลูกบอลได้อย่างยอดเยี่ยม ส่วนเรเชลคนตรงกลางก็ยกน้ำหนักได้เหมือนมืออาชีพ และมีอาก็วิ่งอยู่บนลู่วิ่ง แต่แย่แล้ว เธอวิ่งไปพร้อมกับเคี้ยวหมากฝรั่งไปด้วย นั่นเป็นความคิดที่แย่มากและมันอาจเกิดเรื่องเลวร้ายกับเธอได้ ไคและทอมเป็นนักโต้คลื่นลูกใหญ่และมาโต้คลื่นที่ฮาวาย วันหนึ่งทะเลมีคลื่นแรงมากจนกระแทกพวกเขาตกจากบอร์ด พวกเขาเกือบจมน้ำ แต่ทีมกู้ภัยก็มาถึงทันเวลาพร้อมเฮลิคอปเตอร์เพื่อช่วยเหลือ แต่หนึ่งในสองคนนี้กำลังตกอยู่ในอันตรายร้ายแรง คุณเดาได้ไหมว่าคนไหน ไคคนทางซ้ายกำลังปีนบันไดเฮลิคอปเตอร์ด้วยมือข้างเดียว ในขณะที่อีกข้างหนึ่งกำลังถือกระดานโต้คลื่นอยู่ ถึงแม้ว่าจะดูน่าหวาดเสียว แต่เขาก็ปลอดภัยดี ทอมที่อยู่ทางขวากำลังกระเสือกกระสนปีนบันไดเพราะเชือกกำลังจะขาด เขาคือคนที่อยู่ในความเสี่ยง เบ็ตตี้กำลังจะไปสัมภาษณ์งานสาย แต่จู่ๆก็มีชายชราคนหนึ่งเรียกให้เธอหยุดกลางทาง เขาบอกว่าสามารถทายผลการสัมภาษณ์ของเธอให้รู้ได้ หากเธอสามารถไขปริศนาข้อหนึ่งของเขา เธอจึงรับคำท้าของเขา และเขาก็ถามเธอว่า ฉันมีสองพยางค์และสามารถเปลี่ยนเด็กหญิงให้กลายเป็นเด็กสาวได้ ฉันคืออะไร คุณช่วยเบ็ตตี้หน่อยได้ไหม คำตอบคืออายุ แล้วรู้อะไรไหม เธอจะผ่านการสัมภาษณ์งานล่ะ พีทและบ๊อบบี้สองพี่น้องอาศัยอยู่ในฟาร์มสัตว์แห่งหนึ่ง พวกเขารักความท้าทายเป็นชีวิตจิตใจ พวกเขาชอบแหย่และเล่นกับสัตว์ที่อันตรายที่สุดบางชนิด วันหนึ่ง ขณะที่พวกเขากำลังแกล้งเจ้ากระทิงชื่อรอนอยู่ มันก็โกรธมากจนทำลายรั้วแล้วเริ่มวิ่งไล่พวกเขา ทั้งคู่ก็เริ่มวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอด คุณเดาได้ไหมว่าเด็กคนไหนกำลังอยู่ในอันตรายมากกว่ากัน แม้ว่าบ๊อบบี้กำลังร้องไห้และวิ่งอยู่ข้างหลัง แต่พีทใส่เสื้อสีแดงที่ทำให้ตาของกระทิงระคายเคือง ดังนั้นพีทจึงอยู่ในอันตรายกว่า รีเบคก้าและลินดาเป็นนักเดินเรือโอลิมปิกมืออาชีพ พวกเธอออกเดินทางเพื่อข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก ในสัปดาห์แรกที่พวกเธอข้ามมหาสมุทร พวกเธอก็ประสบกับพายุขนาดใหญ่ เรือทั้งสองลำล่ม และพวกเธอก็ตกลงไปในน้ำที่เต็มไปด้วยฉลาม หนึ่งในสองคนนี้กำลังเสี่ยงจากการถูกฉลามกิน คุณบอกได้ไหมว่าคนไหน ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะตกอยู่ในอันตราย แต่รีเบคก้าที่อยู่ทางซ้ายมีบาดแผลขนาดใหญ่ที่แขน เลือดของเธอกำลังดึงดูดฉลาม และถ้าไม่มีใครมาช่วยเร็วๆนี้ เธอก็อาจจะไม่รอด แมรี่ทำงานเป็นผู้จัดการที่คณะละครสัตว์ในท้องถิ่น พวกเธอเดินทางไปทั่วประเทศ และทุกวันพวกเขาจะต้องจัดเตรียมสถานที่และการแสดง หน้าที่ของเธอคือดูแลคนงานเพื่อให้ทุกอย่างในงานเป็นไปตามมาตรฐานของบริษัท เมื่อเธอมาถึงสถานที่จัดงาน เธอก็สำรวจเวทีและรู้สึกตื่นตระหนก ลองดูภาพสิ คุณพอเดาออกไหมว่าเป็นเพราะอะไร ลองสังเกตป้ายนี้ดีๆสิ มันเขียนว่าซีตรัสแทนที่จะเป็นเซอร์คัสที่แปลว่าละครสัตว์ เจอรี่และไมเคิลไปฉลองวันเกิดที่กระท่อมใกล้ทะเลสาบ พวกเขาเช่าเรือคายักเพื่อไปพายเล่นในทะเลสาบ แต่เมื่อพายไปได้ครึ่งทางก็เกิดเรื่องขึ้น เรือคายักของทั้งคู่เริ่มจมลงอย่างช้าๆ คุณคิดว่าลำไหนจะจมก่อนกัน เรือคายักลำแรกมีรูรั่ว2รู แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมจึงมีน้ำอยู่ในเรือน้อยกว่า ส่วนเรือลำที่2มีรูแค่รูเดียว แต่ลองดูปริมาณน้ำที่เข้าไปในเรือสิ แน่นอนว่าลำที่2จะต้องจมก่อนแน่นอน ซูเป็นนักสืบนอกเครื่องแบบ ในช่วงพักเที่ยง เธอไปที่ร้านกาแฟร้านโปรดของเธอ ที่นั่น เธอเห็นคน3คนที่ดูสะดุดตา เธอสังเกตเห็นอย่างรวดเร็วว่าหนึ่งในนั้นน่าจะถูกวางยาพิษ ลองดูรูปภาพนี้สิ คุณบอกได้ไหมว่าเป็นคนไหน ผู้ชายคนที่3ยังไม่ได้ดื่มกาแฟด้วยซ้ำ เขาคงแค่กำลังงีบหลับอยู่ ส่วนผู้หญิงคนที่2ตื่นอยู่ เธอมีคราบฟองนมบนปากและดูปกติดี แต่ผู้ชายคนสุดท้ายดูแปลกๆ ทั้งๆที่โทรศัพท์ในกระเป๋าของเขาดังไม่หยุด แต่เขากลับไม่ขยับตัวเลย มันน่าสงสัยมาก ซินดี้เป็นพี่เลี้ยงเด็กและเธอได้รับงานดูแลเด็กคนใหม่ที่ชื่อนิมส์ ทั้งๆที่นิมส์มีของเล่นมากมาย แต่เธอกลับชอบเล่นตุ๊กตาอยู่แค่3ตัว คืนหนึ่ง ซินดี้กลัวมาก และวิ่งออกจากบ้านพร้อมกรีดร้องว่าตุ๊กตาตัวหนึ่งมีชีวิต ลองดูตุ๊กตาพวกนี้สิ คุณเดาได้ไหมว่าเป็นตัวไหน มาดูกัน ตุ๊กตาตัวแรกมีดวงตาเรืองแสง แต่มันก็แค่ถูกสร้างขึ้นมาแบบนั้น คุณจะเห็นว่าเสื้อผ้าของมันก็มีเรืองแสงเช่นเดียวกัน ส่วนตุ๊กตาตัวที่2ดูปกติดี แต่ตุ๊กตาตัวที่3มีผิวเหี่ยวย่นและใบหน้าของเธอก็เปลี่ยนไปจากภาพแรกอย่างเห็นได้ชัด ตัวนี้แหละ มาเรียเพิ่งเดินทางมาถึงในตัวเมือง และโรงแรมส่วนใหญ่ก็ถูกจองเต็มหมดแล้ว เธอพบว่ามีเพียงห้องว่างในบ้านหลังเก่าเท่านั้น ซึ่งมีห้องให้เธอเลือก3ห้อง ลองดูรูปภาพสิ เธอควรเลือกห้องไหนดี คุณเห็นแมงมุมที่ซ่อนอยู่หลังม่านในห้องแรกไหม มันไม่น่าเข้าไปเลย ส่วนห้องที่ 3 เห็นไหมว่าเครื่องปรับอากาศถูกตั้งให้เย็นแม้ว่าข้างนอกจะกำลังมีหิมะตกก็ตาม นี่ก็ไม่ควร ดังนั้นเธอควรเลือกห้องที่ 2 และมันก็ดูสะอาดมากด้วย ซันนี่เล่นเกมจริงหรือกล้า และเพื่อนๆของเธอก็ท้าให้เธอเดินเข้าไปในโรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่งในตอนกลางคืน ในการผ่านเข้าไปข้างในจะต้องใส่รหัส 5 หลัก เธอจึงมองหาเบาะแสและพบกระดาษที่มีตัวเลข 5 หลัก คือ 8 1 1 6 9 แต่รหัสนี้กลับใช้ไม่ได้ คุณบอกได้ไหมว่าเธอพลาดอะไรไป เพราะเธอถือกระดาษกลับหัว รหัสที่ถูกต้องคือ 6 9 1 1 8 แฮร์รี่หิวโซหลังจากทำงานมาทั้งวัน เขาเข้าไปในร้านที่มีเชฟ2คนกำลังอบเค้กอยู่ แต่ประเด็นคือมีเค้กเพียงชิ้นเดียวเท่านั้นที่ปลอดภัยที่จะกินได้ ลองดูเค้กที่น่าอร่อยทั้ง2ชิ้นนี้สิ คุณว่าชิ้นไหนปลอดภัย หากคุณช่างสังเกต คุณจะรู้ว่าเชฟที่อยู่ทางซ้ายเป็นตัวปลอม ดังนั้นคุณจึงไม่ควรกินเค้กของเขา เนื่องจากบนเสื้อของเขามีคราบเปื้อนที่ดูเหมือนเลือดอยู่ นอกจากนี้เขายังไม่มีป้ายชื่อติดเสื้อ แถมยังมีรอยขีดข่วนที่ตา และยังซ่อนเข็มฉีดยาไว้ในมือข้างหลังอีกด้วย เขามีสัญญาณเตือนภัยเพียบเลยล่ะ จอห์นนี่และมีเรียมทำช่องโซเชียลมีเดียที่เกี่ยวกับการสำรวจบ้านผีสิง วันศุกร์คืนหนึ่ง พวกเขาไปที่สถานที่ใหม่เพื่อถ่ายทำรายการ บ้านที่พวกเขาเลือกดูใกล้พังลงเต็มที และพวกเขาก็ได้ยินเสียงร้องออกมาจากบ้านหลังนั้น มีเรียมเดินเข้ามาทางประตูหน้า ในขณะที่จอห์นนี่เดินตรงไปที่ห้องใต้ดิน ลองดูภาพนี้สิ ใครกำลังอยู่ในอันตรายมากกว่ากัน จอห์นนี่ เพราะถ้าบ้านพังลงมา เขาคงเจ็บตัวแน่ เจสซี่และโฟเป็นอินฟลูเอนเซอร์ พวกเธอได้รับโทรศัพท์จากสินค้าแบรนด์หนึ่งเพื่อขอให้ไปถ่ายโฆษณาด่วน พวกเธอจึงขึ้นรถและขับไปยังที่นั่นทันที ระหว่างทาง พวกเธอถูกด่านตำรวจเรียกตรวจ จึงต้องลงจากรถเพื่อรับการตรวจสอบ แต่เจสซี่สังเกตเห็นบางอย่างผิดปกติ และตำรวจคนนั้นน่าจะเป็นตัวปลอม เธอรู้ได้ยังไง ตำรวจคนนี้สวมเสื้อขาดๆ แต่นั่นไม่ใช่ประเด็น เพราะป้ายของเขาเขียนว่า City Police โดยมีอักษร U แทนอักษร O นี่แหละปัญหาใหญ่เลย แบรนดี้เป็นหญิงชราที่ชอบคิดปริศนาขึ้นมาและขอให้คนแปลกหน้าช่วยตอบคำถาม เธอได้พบกับคู่รักคู่หนึ่งบนถนน แล้วถามพวกเขาว่า อักษรอะไรมีหนึ่งในคำว่า minute มีสองในคำว่า moment แต่ไม่มีเลยในคำว่า year ทั้งคู่สับสนนิดหน่อยแต่ก็ไขคำตอบได้สำเร็จ แล้วคุณล่ะ ตอบได้ไหม
The answer is the letter M.
คำตอบคือตัว อักษร N